หลังเพจอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อออกมาแฉว่าบ้านแชร์น้องแครอทแชร์ลูกโซ่ของสงฆ์อีสานล้มแล้วสร้างความเสียหายเบื้องต้น หนึ่งพัน ล้านบาททำให้คดีนี้อยู่ในความสนใจของสังคมอีกครั้งพร้อมตั้งคำถามถึงความเหมาะสมว่าพระสงฆ์สามารถลงทุนลักษณะนี้ได้หรือไม่นำเงินส่วนไหนมาลงทุนเพราะขั้นต่ำต้องเปิดพอร์ต หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยถึง สามแสน บาท เมื่อเจาะเข้าไปดูรายละเอียดพบว่าส่วนหนึ่งเป็นภาพสองปีก่อนที่รีสอร์ทบ้านสวนชมดาวตั้งอยู่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นภายใต้โครงการปฏิบัติธรรมเสริมบุญเพิ่มทุนชีวิตขณะนั้นศาสตราจารย์ดอกเตอร์พอสำเภาที่เป็นมาสเตอร์และเจ้าของโบรกเกอร์ World Class Financial หรือ ดับเบิลยู ซี เอฟ เป็นเจ้าของรีสอร์ทชักชวนคนทุกสาขาอาชีพลงทุนเทรด Forex ทองคำและตราสารอนุพันธ์ ซี เอฟ ดี หากใครเทรดไม่เป็นก็มีบริการฝากเทรดหรือ Copy Trade ปัจจุบันได้ขายกิจการให้เจ้าของคนใหม่ในภาพปรากฏพระสงฆ์สามรูปสังกัดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจรวิทยาเขตขอนแก่น ผู้อำนวยการมจรขอนแก่นชี้แจงว่าจากการสอบถามด้วยวาจาทราบว่าไปร่วมบรรยายธรรมตามกิจนิมนต์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงทุนเทรดส่วนภาพการเชิญดอกเตอร์พอไปเป็นวิทยากรร่วมบรรยายที่กาฬสินธุ์นั้นยังไม่ทราบรายละเอียดแต่ยืนยันว่าไม่รู้จักดอกเตอร์พอส่วนการลงทุนเทรดหรือแชร์ลูกโซ่ในมุมมองส่วนตัวมองว่าไม่เหมาะสมมินเมต่อการทำผิดในเพศบรรพชิต
โดยโดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนะครับโดยส่วนตัวในในฐานะฆราวาสคนหนึ่งนะครับก็คิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าข่าวข่าวที่เป็นข่าวอยู่นี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นจริงก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับกับกับในเรื่องของพระคุณเจ้าที่จะดำเนินการ ลักษณะนี้นะครับ
ทีมข่าวตรวจสอบข้อมูลทางออนไลน์พบร่องรอยดอกเตอร์พอไปทำบุญด้วยเงินหลักแสนตามโรงเรียนและวัดต่างๆทั่วภาคอีสานรวมทั้งมจรหนองคายอุบลราชธานีมจรอุบลชี้แจงว่าการเชิญดอกเตอร์พอมาอบรมเพื่อเป็นทางเลือกประกอบอาชีพแก่นิสิตหลังจบการศึกษาซึ่งมีทั้งพระสงฆ์และฆราวาสไม่มีการร่วมลงทุนแต่อย่างใด
ไม่เห็นด้วยแต่ว่าที่ว่าที่อนุญาตหนึ่งเพราะว่า คน ที่เป็นลูกศิษย์ของเราเนี่ยเขาจบที่นี่ เขาก็เลยมาหาก็ก็เลยมาหาพระผู้บริหารสมัยนั้นท่านก็คงอนุมัติให้ให้ทำแต่ผลมันจะเป็นยังไงนั่นก็คือเหมือนอาตมาพูดนี่แหละคือมันมันไม่มีใครเข้าไปลงทุนเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันพระเองก็มันได้มีเงินลงทุนเท่าไหร่
ท่าน ในนั้นน่าจะในวันนั้นน่าจะไม่ได้โฟกัสอะไรขนาดนั้นน่าจะเป็นเทคโนโลยี อ่า นำเสนอว่า หาเงินได้จากที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยให้กับนักศึกษาให้กับน้องนิสิตฟังอะไรเงี้ย
การเห็นดอกเตอร์พอทำบุญเป็นประจำเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้หญิงผู้เสียหายชาวกรุงเทพวัย หกสิบเก้า ปีตัดสินใจนำเงินเก็บที่หวังใช้ในยามแก่เฒ่ามาร่วมลงทุนกว่า สิบสี่ ล้านบาทโดยไปร่วมกิจกรรมทั้งที่ขอนแก่นนครราชสีมาปทุมธานีและกรุงเทพยอมรับว่าไม่มีความรู้เรื่องการเทรดจึงใช้วิธีฝากเทรดกับโบรกเกอร์ที่มองว่าเป็นคนใจบุญแรกๆถอนเงินได้แต่ไม่นานก็ไม่สามารถถอนออกได้เลย
ที่ฟังแล้วแบบคล้ายๆเหมือนว่าแฟนเขาแบบ ว่ามันเป็นของของจริงอะเนาะมันไม่ใช่เหมือน ฟอเร็กสามดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ดูเหมือนคนแบบ ธรรมะธัมโมบริจาค เงินให้วัดซื้อรถให้วัดอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดจาดีด้วย
แม้ในพื้นที่จะยังไม่พบตัวพระสงฆ์ที่ตกเป็นเหยื่อแชร์แครอทแต่อี้แทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติประชาธรรมระบุว่าสามารถยืนยันตัวได้นับร้อยรูปมากที่สุดที่ขอนแก่นสำหรับคดีนี้ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังคงทยอยเรียกสอบพยานอย่างต่อเนื่องและเร่งตรวจสอบธุรกรรมการเงินที่น่าสงสัยกว่า ยี่สิบ บัญชี ธินกร วิลาพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน